เขาเข้าฝูงกันได้แล้วแหละ เนี่ยเห็นไหม เขารักพี่แล้วแหละเนี่ยนะพี่รักเขาแล้วแหละเนี่ยดูสิ อืม เขาจะแสดงความรักกันแล้วแหละเนี่ยเนี่ยดูสิ อืม อ่าแล้วก็มีแนวโน้มว่าวงกำลังจะแตก เพราะว่าน้องรักพี่มากเกินไป นั่นนั่น นั่น นั่น
อย่ากัดสิ
นั่น อ่ะอ่ะ อ่ะ แสดงความรักมากเกินไป พี่ก็มีความอดทน ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อ๋อวันนี้อดทนเหรอลูก วันนี้ทนได้เหรอ อ๋อวันนี้ทนได้ พี่ตุนมองตุนมอง ตุนบอกว่าทำไมวันนี้ตินตินมันทนจังวะ เดี๋ยว ตินตินเริ่มไม่สบอารมณ์แล้ว อ่ะล็อกคอพี่ละ ล็อกคอพี่ละ อืมตินตินบอกว่าโอเคไม่เป็นไรวันนี้ พี่กินข้าวอิ่มแล้วพี่อารมณ์ดี พี่ยอมให้หนึ่งวันตินตินบอกพี่ยอมให้หนึ่งวัน โอ้ย พี่ตุนบอกไปละ หางพี่ตินตินอร่อยจังเลย หนูชอบมากเลยนะหางพี่ตินตินเนี่ย โบกสะบัดโบกสะบัดโบกสะบัดโอ้ยกูบอกไว้แล้ว เฮ้ย ไปละ <laughs> พี่ก็ไปแล้วลูก เล่นคนเดียว
จะทำยังไงให้เขาหนีหมด อืม